JT ฟาร์มครับ ก็ลูกค้าก็มาอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งเจ้าครับ มาจากกาฬสินธุ์ครับ โอ้มา จะมารับลูกนกแล้ว ตัวนี้ครับผม นี่รถลูกค้าครับ โอ้โห นั่ง VIP กลับหน้าเลย อันนี้เป็นฟาร์มของเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม อันนี้ครับหมู่บ้านของเราตรงนี้ก็เป็นฟาร์มที่เราเลี้ยงนกกระจอกเทศนะครับ อันนี้ลูกค้าก็มารอแล้วครับผม อยู่ไหนเนาะ นี่เป็นบ้านของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นกของเรา สวัสดีครับ มาคนเดียว
มาสองคน
มาสองคน อ๋อ คนหนึ่งกำลังเคลียร์อยู่
ค่ะ
นี่ครับลูกค้ามาแล้วนะครับผม ลูกค้ามารับนกแล้วนะครับ ตัวนี้จะไปอยู่อำเภอสตึกครับผม นี่สวยๆเลยพ่อยกเลยก็ได้พ่อ ให้พ่อยก แต่ผมถ่าย โอเค นี่ครับรถลูกค้ามารับแล้วนะครับมาพ่อเอามา ขึ้นรถเลย
เปิด
โอ้ครอบครัวมิตซูเหมือนกัน
ประตู
พี่เขาว่าไอ
อันนี้มาจากปราจีนดิรถ
อันนี้รถบริษัทหรือว่ารถเจ้าของ
รถเจ้าของครับ
เออ นี่แหละผมว่าอยากได้แบบนี้แหละ
ตะกี้
ฮะ
ก็เฮ็ดอยู่ปราจีนพอดีขอย้ายมาอยู่บ้านนะ
อ๋อ
เนี่ย
เลยทำเรื่องใหญ่
นี่ใช้ได้รถอย่างนี้ใช้ได้
อยากได้นี่แหละผมจะเอาแบบนี้แหละ แต่ว่ามันแพงก็สองประตูบ่แม่นบ่
บ่ถือกว่า
แม่นบ่
ถือกว่าครับถือกว่าที่แรกผมจะเอา4 คูณ 4มันได้ลุยงานแล้วไปเฮ็ด หนาว
เออ
พอเอา
นะถ่ายไปนะจังหน่อย นี่ครับ ไปแล้วนะครับให้บ้านใหม่แล้ว ชึบ
หลานน้อย
โอ้ออกว่าได้บ่คันสูงระดับหัวนั่งนี่
ค่ะ แต่ว่าเลี้ยงเพิ่นเป็นลูกเพราะหนูมีลูกคนเดียว
ครับผมออกมาได้
บ่สามารถสิออกได้
ค่ะแต่ลูกสาวหนูไม่มาสายเกษตร
อ๋อ
ค่ะก็เลยต้องให้นางเป็น
ให้สูงกว่าหัว
ฟาร์มครับวันนี้ลูกค้ามารับลูกนกอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นผู้หนึ่งเมียสองนะครับ คุณพี่มากันสองคนจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
จากกาฬสินธุ์ค่ะ
จากกาฬสินธุ์นะครับ ดูลูกนกสวยๆจาก JT ฟาร์มนะครับผม ก็สนใจลูกนกลองโทรมาติดต่อสอบถามได้ก่อนนะครับ ก่อนจะตัดสินใจเลี้ยงนะครับผม โอเค JT ฟาร์มเรายังมีลูกนกแบ่งนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับผม ขึ้นรถแล้วนะครับ โอ้ห้องแอร์เลย อันนี้อยู่เลยตัวเดียวเลย ฝั่งนี้อีกสองตัวนะครับผม โอเค JT ฟาร์มครับ มันผอมก็เลยไม่เอา สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับผมวันนี้ก็ส่งน้องนกครับผมลูกค้ามาเอาแล้วนะครับ วันนี้ออกไปก่อนนะครับ ที่มาจากอุบลนะครับกำลังนับตังค์อยู่นะครับผม อันนี้นกเราก็กำลังจะไปจังหวัดอุบลครับโหมากับสายฝนเลยครับ ฝนตกหนักเลย โอ้โห อย่างสวยงามครับพร้อมยา อันนี้ครับพ่อตาเป็นคนรับเงินก่อนนะครับตอนนี้ส่วนที่เหลือ โอเค นกสวยๆงามจาก JT ฟาร์มนะครับ
สวัสดีครับ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เช้านี้ก็ให้อาหารเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ เด็กๆกำลังกินอาหารอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้เขาก็เพิ่ง ตื่นขึ้นมาแล้วก็งองแงงแงกินอาหารนะครับ แล้วก็ให้อาหารเช้าโดยปกติเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะเป็นไซส์รวมนะครับผม อันนี้ก็จะมีรุ่น 1 เดือนแล้วก็ โดยประมาณ 25 วันก็มีนะครับผมรวมกันแล้วคอกฝั่งนู้นก็จะเป็นรุ่น 3 เดือนกับ 2 เดือนนะครับ ก็แยกโซนกันไว้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของน้องนกนะครับ ในตอนเช้าเราก็จะออกมาจากตรงนี้แล้วก็มาให้กินอาหารอยู่ตรงนี้นะครับผม ใครสนใจลูกนกก็ทักข้อความเพจเข้ามาเลยนะครับ หรือไม่ก็โทรสอบถามได้เลยนะครับผม ยังพอมีแบ่งปันนะครับ